สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์เป็นดวงภาพรวมแล้วก็ดวงความรักทั้งคนมีคู่และก็คนโสดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเราเริ่มต้นการพยากรณ์ด้วยไพ่ ชุดคู่บุญนะคะ พลังงานไพ่ประจำตัวท่านนะคะชาวราศีกันท่านได้ไพ่ ฝึกฝนนะคะ ท่านจะมีเขาเรียกว่าความเพียรพยายามนะคะในการฝึกฝนให้ตัวเองเกิดความชำนาญนะคะในเรื่องของงาน นะคะหรือเรื่องของการเรียนรู้อะไรสักอย่างนี่แหละคือมีความขยันหมั่นเพียรดีก็จะประสบความสำเร็จได้เพราะท่านทุ่มเทกับมันเต็มที่นั่นเองนะคะในตำแหน่งการเงินค่ะท่านได้ไพ่หมายเลขหกสิบเอ็ดบอกว่าพื้นที่แห่งความมั่งคั่งนะคะการเงินของท่านดีมากๆค่ะ พบกระดุมพระคือชอบของทางการทำมาหากินการสร้างเงินสร้างรายได้มีเงินเข้ามา เป็นกอบเป็นกำนะจนเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะ ในตำแหน่งสหชาการติดต่อการสื่อสารนะคะ สั่งการค่ะ แปลว่าท่านติดต่อสื่อสารอะไรก็ตามท่านมีอำนาจนะคะ ในการสั่งการหรือการติดต่อสื่อสารเขา ทุกคนนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านเขาให้ความไว้วางใจในตัวท่านนั่นเองนะคะ ทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายนะคะในตำแหน่ง พันธุที่อยู่อาศัยบ้านครอบครัวปักหลักแปลว่ามีความมั่นคงนะคะ ในพลังงานใบถัดไปค่ะในตำแหน่งบุตตะนะคะ อาอาจจะเครียดเรื่องของลูกน้องบริวารบ้างนะคะ ไพ่บอกว่าความเบื่อหน่ายนะคะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะมีปัญหาเรื่อง ลูกน้องบริวารที่ท่านจะต้องแบบเคี่ยวเข็นเขาอะค่อนข้างจะ ทำอะไรอืดอ่าไม่ไม่ทันใจจะบอกว่าเขาทุจริตก็ไม่ใช่นะคะแค่เหมือนเขาทำงานช้าหรืออะไรสักอย่างจนทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดและเบื่อกับลูกน้องบริวารนะคะ ในตำแหน่งอริปัญหาอุปสรรคไพ่ดีค่ะแสดงว่าท่านไม่มีปัญหาในแง่อะไรที่รุนแรงเกี่ยวข้องกับศัตรูไม่มีนะคะ เพราะไพ่ออกบอกว่าพื้นที่แห่งความสำเร็จนั่นเองนะคะในตำแหน่งความรักคู่ครองนะคะ อ่าท่านได้ไพ่บอกว่า สื่อสารนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านรอนะคะรอการติดต่อสื่อสารกับคนรักเนี่ย จะมี message ส่งมาหาท่าน หรือเป็นการวิดีโอคอลคุยกันก็ได้ ถ้าอยู่ทางไกลนะคะ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะคะ ไพ่อาจจะบอกว่ามีการพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นก็ได้นะ โอเคในตำแหน่งสุขภาพค่ะ ไพ่บอกว่ายังไงนะคะ ไพ่บอกว่าสิ่งสากลนะคะ ถ้ามองสุขภาพภาพรวมอาจารย์มองว่าแข็งแรง แต่ก็เตือนนิดหนึ่งไพ่อาจจะมีปัญหากระเพาะลำไส้ ทำงานผิดปกติกินอาหารรสจัดนี่ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ ไพ่บอกว่าพื้นที่แห่งอำนาจ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ยังเหมือนกับส่งเสริม สนับสนุนชาวราศีกันนะคะ support ช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ ในตำแหน่งการงานขึ้นไพ่พื้นที่แห่งส่วนรวมนะคะ ท่านทำงานเพื่อส่วนรวมดีนะคะ ท่านชาวราศีกันเป็นคนที่ทำอะไรนึกถึง ผลประโยชน์ของส่วนรวม และการงานก็แปลว่าท่านทำงานได้ดีมั่นคงและมีคนให้การสนับสนุนทีมเวิร์กก็ดีค่ะ ในตำแหน่งโชคลาภนะคะ พบลาภะท่านได้หมายเลข ห้าสิบเอ็ดนะห้าหนึ่งเลขคู่มิตรนะคะ เทพพระอาทิตย์ขึ้นมาค่ะ ท่านจะมีโชคลาภนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะ มีเกณฑ์ อย่างเรื่องงานมี มีโอกาสนะคะไพ่ขยายกันเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเนาะผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุน ในตำแหน่งสรุปว้าวไพ่ดีมากเลยค่ะ พระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศอารมณ์ดี ท่านจะได้โชคลาภฟุกๆจากการขอพรกับองค์พระพิฆเนศได้เลยค่ะทำอะไรก็สำเร็จนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ต่อด้วยดวงความรักคนมีคู่ค่ะ พลังงานดวงคนมีคู่ชาวราศีกันก่อน พลังงานของท่านนะคะ พลังงานของชาวราศีกันท่านได้ไพ่ The Magician เด็กถือดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ เอ่อ Justice นะคะ อาจารย์มองพลังงานท่านมีความมั่นอกมั่นใจ ในตัวเองมากนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็น่าจะแปลว่าท่าน เชื่อมั่นว่าท่านมีเสน่ห์พอ ควบคุม control คนรักได้ เขาไม่ไปไหนหรอก อืม นั่นคือความรู้สึกของท่านนะ ท่านคิดว่าคนคนนี้ยังไงก็เลือกท่านไม่มีวันเปลี่ยนใจนั่นเองนะคะ ดูฝั่งเขาบ้างนะคะ เขาคนนี้คิดยังไงกับชาวราศีกัน คนรักของท่านนะ คิดยังไงกับท่านอยู่นะ ขอพลังงานคนรักของชาวกันค่ะ เป็นไพ่บอกว่า Emperor นะ บางท่านคุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะ ไพ่ใบนี้นะ อ่า เจ็ด หมายเลขเจ็ด The Chariot เป็นภาพ ผู้ชายเนาะ ขับเกวียนแล้วมีผู้หญิงนั่งอยู่บนกองฟาง ถ้ามองอาจารย์มองคนนี้เขาน่าจะ รักและมั่นคงกับท่านนะ ไพ่ออกมาดีมากเลยค่ะ เขาตัดสินใจแล้วนะ เลือกท่านอย่างแน่นอนเนี่ย อืม นะคะ อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาคาราคาซังกับสิ่งเดิมเขาตัดทิ้งได้เลย และตัดสินใจเลือกท่านนั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อคะ เขาจะมี take action อะไรยังไงอีกความรักคนมีคู่นะ คนของชาวราศีกันย์ อ่าเขาอาจจะเป็นเหมือนกับ ให้ความรักความอบอุ่นเป็นแสงสว่างในชีวิตของท่านนั่นเองนะคะ เขาเป็นคนชอบ take care ดูแลนะคะเป็นคนรักสนุกอยู่ด้วยแล้ว อาจจะบอกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจก็ได้ คนคนนี้นะคะเขาจะ ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนท่านเป็นอย่างดีนะคะไพ่ราชินีพระจันทร์นะท่านเดือดร้อนเรื่องอะไรเขาจะรีบเข้าไปช่วยเหลือทันทีนะคะขอพลังงานอีกหกใบ เขาจะพาท่านเดินทางท่องเที่ยวอาจจะท่องเที่ยวทางน้ำก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้ และเขาจะบอกรักท่านเขามีความรู้สึก มีความปรารถนาในตัวท่านอย่างมากเลยโอ้โหไพ่นะคะ อืมเขารัก แล้วก็จะรักตลอดไปนะคะความมั่นคงค่ะไพ่แปดเหรียญนะคะ อ่าไพ่ขึ้น The Magician นะคะท่านเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจแล้วเลือกแล้วนะคะประกาศเปิดตัวค่ะไพ่ Judgment ใบสุดท้ายค่ะ อ่าอาจจะแปลว่ามั่นหมายแต่งงานก็ได้เลยไพ่อย่างเงี้ยนะคะคนคนนี้ตัดสินใจแล้วเลือกท่านแล้วนั่นเองนะคะขอพลังงานของชาวราศีกันย์ค่ะ อ่า Page of Pentacles นะคะ สามถ้วยค่ะ โอ้ได้ไพ่คล้ายๆกันเลยเนาะอืมไพ่ชุดเดียวกันเลย นะไพ่ The Hermit หมายเลขเก้านะคะเพราะฉะนั้นเหมือนพลังงานตรงกันนะอาจารย์มองว่า คือเขาเรียกว่ามันมีอะไรหลายอย่างแหละที่ดึงดูดกันอยู่ระหว่างท่านกับเขาเนาะ ตัวท่านเนี่ยนะคะดีใจมีความสุข กับการที่มีคนนี้เข้ามาดูแลนะ แล้วยังไงอีกคะชาวกัน The Chariot เนี่ยบางท่านก็คุยกับชาวต่างชาติจริงๆเนาะเนี่ย Emperor Chariot เนี่ยมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติหรือคนละเชื้อชาติศาสนาคนละประเทศอืมคนละจังหวัดนะ Emperor แต่อาจารย์มอง มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาสูงมากๆและเหมือนท่านก็ พึงพอใจกันนะคะไพ่อ่า Queen โทษทีค่ะอัศวินเหรียญค่ะแล้วก็ไพ่พระสังฆราช อ่าสวยงามมากเลยค่ะหกถ้วยตกลงปรงใจค่ะ นะคะทั้งท่านและเขาแหละตกลงปรงใจเลือกกันและรักกันนะคะและจะอยู่ด้วยกันแบบเปิดเผยและตลอดไปไพ่บอกงั้นเลยนะคะขอไพ่สรุปจากไพ่ Key of the Love พลังงานไพ่ Key of the Love บอกว่า อ่า ไม่ว่าจะ ใครมาขวางเส้นทางรักอ่ะอืมท่านจะสู้ยิบตาเลยแย่งชิงมาเป็นของตัวเอง นะ อ่าหัวใจเนี่ยยังว่างสำหรับคุณเสมอเขาก็อยากจะบอกอย่างนั้นนะคะอ่า คือลักษณะเขาเขียนว่ามาแล้วก็ไปเหมือนความสัมพันธ์เนี่ย อาจารย์มองไปไปให้หายแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะอาจจะแปลคนรักของท่านยังมีเรื่องที่จะต้องสะสางอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวคือพ่อแม่อยู่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมีบางช่วงเขาอาจจะขาดการติดต่อกับท่านบ้างก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ เเนี่ยเขาก็ยังเหมือน เล่ห์เสน่หาเขายังลุ่มหลงอยู่กับท่านอยู่นะคะและก็จะยืนยาวเหมือนเต่าเนี่ยความรักแบบยืนยาวนะคะท่านกับเขาเป็นคู่กันแล้วนั่นเองขอต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดนะคะได้ไพ่ สามดาบ ราชินีพระจันทร์ อ่า Knight of Cup หนึ่งไม้นะคะ เอ่ออาจารย์มองสามดาบอาจจะ ราชินีพระจันทร์อาจจะอ่านเรื่องราวในอดีตที่เจ็บปวดของท่านในเรื่องของความรักท่านอาจจะเคยคิดว่า เอ่อมันเจ็บเหลือเกินไม่อยากมีใครแล้วอยากอยู่คนเดียวอยากไปทุ่มเทเรื่องของการงานการเรียนก็ได้แต่แล้วนะคะปักนี้มันจะต้องมีใครสักคนเข้ามาแล้วทำให้ท่านหวั่นไหวอะนะคะ อัศวินถ้วยหนึ่งไม้อะเหมือนเขาเข้ามาแล้วพร้อมที่จะแบบ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะเปิดใจกับคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณหวั่นไหวและ อดไม่ได้ที่จะเปิดใจที่จะ คุยกับเขาอ่ะไพ่ขึ้นอย่างนั้นเลยนะคะและยังไงอีกนะคะพลังงานไพ่ หกดาบการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะการ ที่คนนี้เข้ามา support ดูแลจริงๆให้ ความรักความอบอุ่นเหมือนผู้ใหญ่ดูแล ผู้น้อยอะไรประมาณนั้นหรือเหมือนพ่อดูแลลูก เหมือนแม่ดูแลลูกก็ว่าไปนะคะคนคนนี้เข้ามาแล้วยื่นความรักยื่นความจริงใจ และ เด็ดขาดมั่นคงกับท่านทำให้ท่านใจอ่อนนะ เปิดใจ กับคนคนนี้นั่นเองนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นชาวราศีกันหรือราศีเมษก็ได้นะคะ ธาตุลมก็ได้ นะคะ ตุลกุมเมถุนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็เป็นไปได้นะคะแล้วยังไงต่อนะคะไพ่ขึ้นบอกว่า เก้าดาบ ห้าไม้ เออนะคะแต่นั่นแหละถึงจะเปิดใจยังไงอ่ะท่านก็ยังมี อะไรที่มันยังเป็นตัวของตัวเองอยู่ท่านไม่ได้แปลว่าท่านจะรักใครแล้ว ให้คนนั้นไปเต็มร้อยท่านจะเผื่อไว้เสมอ เผื่อความผิดหวังเผื่อโน่นเผื่อนี่เพราะท่านเจอบทเรียนที่มันเจ็บปวดมาแล้วนั่นเองนะคะอาจารย์มองประมาณนั้นท่านรู้จัก balance ตัวเองได้รู้จักรักตัวเองรู้จักให้ความสำคัญกว่า คนอื่นอยู่แล้วคือความสัมพันธ์กับตัวเองนั่นเองนะคะโอเคขอไพ่สรุปด้วยไพ่ ฮารุออราเคิลนะคะ อ่าไพ่จะบอกว่ายังไงนะคะ เอ่อมันอาจจะมีภาวะที่แบบ เครียดในเรื่องราวที่เหมือนตัวเองฝันร้ายหรืออะไรสักอย่างเนี่ยในเรื่องของความรักนะคะ แต่แล้วนะคะมันก็กำลังจะก้าวข้ามผ่านมันได้แล้วจากที่นอนซมแบบไม่มีชีวิตชีวาเอ่อไม่มีความสุขต่อไปนี้ท่านเริ่มที่จะทำงานแล้ว คิดเรื่องเงินเรื่องการหารายได้แล้ว และ ท่านมีโอกาสเจอใครสักคนที่เป็นคู่แท้อยู่กันจนแก่เฒ่าได้นะคะเพราะฉะนั้นอดีตที่เจ็บปวดมันจะถูกชะล้างไปเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะไปทุ่มเทกับงานกับเงินกับผลประโยชน์และท่านจะได้เจอกับคนที่รักท่านจริงนะคะเพราะฉะนั้น ไพ่บอกว่า จัดการนะคะท่านจะสามารถบริหารจัดการชีวิตท่าน นะได้ดีค่ะ และก็ความรักครั้งนี้ในที่สุดก็เจอคนที่ จะอยู่เคียงข้างกับท่านจนแก่เฒ่าไปด้วยกันนั่นเองนะคะสำหรับคนโสดนะคะ โอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ